ชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านจังหวัดมุกดาหาร มักพบผู้ลักลอบขนยาเสพติดข้ามมาฝั่งไทยผิดกฎหมายหลายครั้ง โดยเป็นการลักลอบเข้ามาทางเรือ โดยที่ผ่านมากระบวนการลักลอบขนยาเสพติด จะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ซึ่งมักจะใช้เรือกีบหาปลาของชาวบ้านตบตาเจ้าหน้าที่ ขนยาเสพติดหลายแสนเม็ดตัดข้ามแม่น้ำโขงมาถึงฝั่งไทย และจะทิ้งยาเสพติดไว้ เพื่อรอกลุ่มขบวนการมาเคลื่อนย้ายยาเสพติดต่อไปอีกทอดหนึ่ง และด้วยการข่าวที่มีมากขึ้น การทำงานเชิงรุกจึงต้องเข้มงวด กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ที่รับผิดชอบพื้นที่ ได้จัดแบ่งกำลังพลในการป้องปรามการกระทำผิดตามแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเดินลาดตระเวน รวมถึงนำยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์พิเศษ ซุ่มเฝ้าตรวจเพื่อสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โดยเฉพาะยาเสพติดที่เป็นวาระแห่งชาติ
ถ้าเป็นเรือยาเนี่ย <coughs> เขาจะ เอาของลงฝั่งโน้นแล้วก็ดิ่งข้ามมาเลย ซึ่งต่างจากเรือประมงชาวบ้านทั่วไป แต่ก็มีบางเคสที่ มีพฤติกรรมคล้ายเรือประมง ทีนี้ ชุดซุ่มเราเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการเข้าตรวจสอบกลางวันเนี่ยจะเป็นการลาดตระเวนครับด้วยยานพาหนะ ด้วยการเดินเท้า แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นการซุ่มเฝ้าตรวจ โดยจะมี กล้อง night vision ที่เป็นเครื่องมือพิเศษที่ทางกองกำลังสนับสนุนมาครับด้านการข่าว จะมีการข่าวจากทางทหารด้วยกันเองแล้วก็จะมีแหล่งข่าวที่ทาง หน่วยเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาซึ่งเป็นชาวบ้านเป็นผู้นำชุมชน โดยการโทรศัพท์ แจ้งมาที่ทางผบ.ร้อยเอง หรือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ย ทางเราก็จะส่งข่าวต่อให้กับชุดปฏิบัติ ที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นเข้าตรวจสอบครับ
และจากผลการปฏิบัติงานเชิงลุกทำให้การจับกุมขบวนการยาเสพติดข้ามชาติมีเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าความต้องการยังคงมีสูง ผู้ลักลอบจึงพยายามเปลี่ยนวิธีการและเส้นทางในการขนย้ายยาเสพติด ซึ่งการลาดตระเวนแนวชายแดนและการซุ่มเฝ้าตรวจ เป็นเพียงหนึ่งภารกิจที่กองกำลังป้องกันชายแดนปฏิบัติเท่านั้น ยังมีอีกหลายนโยบายที่แม่ทัพภาคที่ 2 ได้มอบให้กับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ทลายเครือข่ายและขบวนการยาเสพติดให้หมดจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ให้ลุกล้ำเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยในวันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อถึงภารกิจป้องกันชายแดน ของหน่วยเรือรักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนม ที่ปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นยาเสพติด และจับได้ล็อตใหญ่ครั้งละกว่าล้านเม็ด รวมไปถึงการปฏิบัติของกำลังพล ให้มีความโปร่งใสและเป็นกลางต่อของกลางที่ตรวจยึดได้ ติดตามต่อไปในวันพรุ่งนี้ ทีมข่าวสายทหารเชิงลึกททบ.5 รายงาน